ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับวันนี้มีข่าวด่วนสำคัญสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเงินเข้าแล้วนะครับเป็นระยะเวลา3เดือนเดือนละ500บาทรายละเอียดเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจวันนี้นะครับเขาบอกว่าเงินเข้าแล้ว1มกรานะครับมีสิทธิ์รับสูงสุด800บาทนะครับซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ1นะครับก็คือมติครม.นะครับจาก วันที่8ธันวาคมอนุมัตินะครับให้คลังเนี่ย ขยายโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจำนวน500บาทเป็นระยะเวลา3เดือนนั่นเองนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่1มกราถึง1มีนาคมนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับผู้ที่รับสิทธิ์เนี่ยมีรายละเอียดดังนี้นะครับคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน14ล้านคน2ได้รับเงินเป็นรวม 1,500 บาทนะครับเป็นระยะเวลา3เดือนนะครับจ่ายทุกวันที่1นะครับ3นะครับวงเงินดังกล่าวนะครับไม่สมทบเหมือนโครงการคนละครึ่งนะครับต้องใช้ภายในเดือนนั้นๆให้หมดนะครับผม ซึ่ง เปิดเผยความคืบหน้านะครับการเตรียมพร้อมวงเงินเนี่ยได้ให้เงินเนี่ยในวันที่1ก็คือวันที่1มกรานี้นะครับได้รับเข้าบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับโดยผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีเนี่ยจะได้รับ300 บาทเดิมบวก500เป็น800 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ ผู้ที่รายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับจะได้200 บาทเดิมนะครับบวก500 บาทเป็น700 บาทต่อเดือนนะครับเพื่อ มาบอกข่าวสารพี่ๆน้องๆถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมพิมพ์1ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ